แบบหนึ่งครับอันนี้ก่อน
อันเดียวก็ได้
อีกสักสองนาทีก็พอ เกรงใจเดี๋ยวนะ
เอาได้มันเอา
ว้าวเขาขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม พี่จี้ของเราขึ้นไปแล้วค่ะ พี่จี้ของเราขึ้นไปแล้วโอ้สมอยก็คำมากเลยข้างกรอมสมอยข้างเหลืองกลางไหม
สมมติก็ทำเหรอ
ใช่สมอยคำมากเลย
นี่นี่
โอ้
สารอารมณ์แล้ว
ดูสองคนนี้สิสองคนอ้วน
Oh no!
สองคนอ้วนคนนี้ เขาพากันทำอะไร
งามตานี่
เขากระซิบกระซากกัน <laughs> เขาโดนไม้ตีหน้าค่ะ นู่นอีกคนอยู่นู่นค่ะ
ใหญ่มากเลย
นี่ไม่เห็นจริงจังเลย
มันใหญ่มากเลยค่ะ
หมดเลยเนาะ
ตูดพี่จี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะข้างล่างนะคะ
จีจี้มาโชว์ไตรก็ได้ยิบจงฮะ
โอ้ยกระงามเลิงนะ
เรามันดัล
บอกกระงามเลิงยืดบานเมตรหอย กรีดเลิง
กัน
เห็นปูโถยเห็นยิบมวนจุยเตียง นี่เมื่อแบดทองตี
ไงนะ
แต่กระโปรงเล็กได้ให้กว่าเนาะตรงนี้
งามตามันได้
ไอ้เจ๊ตั้งก้อนหนึ่งสอง
จีจี้หมดหมดไตรก็ได้ งามตาของจำไม่ยอนี่
ดู พวกเขาสองคน วุ่นวายกับคนอื่นมากเลยค่ะ
เอายอด
ดู
ติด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 
ดู
ยำบะได้
ติดติดติดอีก
นั่น
เอ็มบะได้
ข้างบนเจอมดแดงแล้วค่ะ
มดแดงมันแตก
ข้างบนได้เจอมดแดงแล้วค่ะ
อีกมาไปอีก
ไม่ใช่จีขึ้นแล้วเหรอ
มีกี่มาไป
จีจี้ขึ้นแล้วค่ะ
ลุน
เก่งจังเลย
ลุนลุน ลุนหมดแดงแดงกลาง
มันแตกรังมันก็นั่นได้
อันใดดอลล่ะ
เห็นผู้เชียงไอ้
เขาเริ่มแล้ว
เริ่มจะบัง
เร็ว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 
เริ่มเกิดการจระบังกันแล้ว
เที่ยงแล้ว
สองคนนี้เขาจะตีกันแล้วนะคะทุกคน
แบดทองสั้น
นั่นน่ะเขาเถียงกันแล้วเขาเถียงกันแล้ว เขาเริ่มอ่ะแบะลื่นๆแบะลื่นๆอ่ะติดคนดึงก็จับชันจับชัน
เชียงหลังนั่น
เขาวุ่นวายกันมากเลยดูดิดูดิดูดิ มีแต่คนอ้วนนะสองคนนี้นะดูซิเขาเถียงกันด้วยสักพักก็เรามีเถอะตื้อนะตื้ออยู่ตรงนั้นเองนะทุกคน
เชียงหลังนั่น
หมดคำอันพยายามตา
หนุ่มสมอยคำแล้วกลางก็มี นี่ทางนี้ก็มีนี่ลูกใหญ่ๆ
หมดไหมล่ะ
อุ้ยมดแดงกัดหน้า
โอ้หมดเด็กกัดหน้าแล้วเอาสู้เขา <laughs> ท้อถอยไปหนึ่งคนแล้วค่ะ
รังมดแตก
<laughs> ตรงนี้
กินเมียนตะแวอ้อยบอก
ไหน มีไหมไม่ต้องมีมีไหมหักเลยลูกหักเลย บานุ
ไปได้ไหม
อ่ะอ่ะ จะขึ้นอีกคนนึงค่ะเจขึ้นอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช่ขึ้นนะ ถ่ายภาพนิ่งก็โอ้หล่น
no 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 no
ถ่ายภาพนิ่งนั้นเด้อ ครับ
โอเค
แตกรังมันแตก
อืม ไปไปขึ้นกันหน่อยแล้วพวกเรา
นี่พวกเราสองคนแหละขึ้นไปเลย
ไหนปัด นั่นทางนู้นอ่ะเดี๋ยวนะขึ้นให้ทางนู้นมา
รัง
มดได้มันนั่นใช่ไหมล่ะ
ยี่สิมองมดแดงโนไตรเอง
ขึ้นแล้ว
นะ นี่เห็นไหม
งามตา
สนุกดี ปัดไทยกันเลยปะโอเค
โอ้อยู่ ถ่ายตูดเลยทีนี้
เสียดายเมื่อวานมัน นี่ไงทางนี้อยู่บ้าง มาหักเลยนะ
อยู่เลยแหละทำไม่น่า
ผักผักตัวพังเด้อ
จ้า
อ่า
ก็
เอ็นได้ไง
เอ๊ะ
<laughs> เห็นไหม
จะเปีย
เห็นอยู่
มายูทูบสนุกไป
เห็นจะชงต้องเห็นจะปวด
โอ้ยมันใหญ่มากทุกคนตกมาแล้ว นี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เออนี่หาย
ก็น่ะ ก็น่าบัตรงานตา
เขียน
อ่ะอีก โอ้ my god โอ้
โอ้โหทะลุไป
ตานู้นปีกรอม
เขียวแล้ว
เลยน่ะ
เปลี่ยนทุ่มแล้วใช่
เออจริงเย็น
อืม
ดูมันตกเยอะมากเลย
เมื่อกี้ปีนต้นไม้เก่งจังอะ
โอ้
ยืนมาด้วยว่ามดแดงมันเล่น
พี่ปาด
ค่ะ
คุณครูเขาขึ้นต้นไม้เก่งจังเลย
เก่งมาก
ผมบาดนีเซอร์หมกานี่มันสเปลกาบแม่นนะ
ยำตาเราชื่อก็ได้
ฟิว ตุบอืม
มันตาไม่ชื่อทุ่มหรอก
นี่พนักงานเก็บ นี่พนักงานเก็บนะคะ พนักงานปีนก็จะอยู่ข้างบน นี่พนักงานเก็บ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ มามาทำงานวันนี้ได้ค่าจ้างเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ เป็นแรงงานเถื่อนเหรอคะ
ค่ะ
มาจากไหนคะ มีใบประชาชนใบขับขี่อะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มาจากพนมเปญค่ะ
ตำรวจช่วยด้วย ต่างด้าวมา
ไม่จางกันดาวจริงเลย
มัน
มาค่ะจับพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ
หนอมีดมานะ
นี่กินเนี่ยอันนี้ไม่อก
ถ้าตื่นน้องเจ้
นู้นทางนู้นก็เรียกปัดปัดทางนี้ไม่ออก
รู้กินจะมันไก่ ก็แต่มันไก่ไหมนะ
ตัดแล้วแต่มันไม่ตก
เราทำเนาะ
ปีศาจพวกแฟนกล้องต้องให้
น้ำตา
จ๋า
แค่แฟนกล้องเป็นคือต้องให้แฟนกล้องแล้วก็ กูก็มาฝั่งนี้น่ะ เอากล้องแฟนกับถุงพลาส